สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาพูดถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาดูภาพรวมการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวที่ยังโคจรอยู่ในราศีเดิมเหมือนกับเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน นั่นก็คือดาวพฤหัสหมายเลขห้าที่อยู่ณราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีดาวเกตหมายเลขเก้าและดาวมฤตยูหมายเลขศูนย์สถิตอยู่ณราศีพฤษภ ดาวเจ็ดนะคะก็คือดาวเสาร์นะคะ สถิตอยู่ณราศีกุม และพระราหูหมายเลขแปดสถิตอยู่ณราศีมีนค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีดาวอาทิตย์และดาวอังคารนะคะ ที่สถิตอยู่ณ ราศีพิจิก ดาวพุธหมายเลขสี่สถิตอยู่ณราศีธนู จะมีที่พิเศษนะคะก็คือดาวศุกร์หมายเลขหกโคจรยกย้ายมาจากราศีกันค่ะ นอกจากนั้นค่ะ พอวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระพุธนะคะ หมายเลขสี่ก็ได้เดินถอยหลังนะคะ จากที่อยู่ราศีธนูก็ย้ายกลับมาอยู่ณ ราศีพิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ในช่วงนี้เพศตรงข้ามจะทำให้ท่านเดือดร้อนวุ่นวายใจค่ะ เช่น คนใกล้ตัวของท่านที่เป็นเพศตรงข้าม ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็รู้สึกกังวล รู้สึกไม่สบายใจถูกไหมคะ หรือตัวท่านแอบไปมีความรักที่ซุกซุกซ่อนซ่อนเอาไว้ อันนี้มันก็ทำให้มีความสุขแบบสุขไม่จริง สุขไม่เต็มร้อย มีเกณฑ์ว่าจะมีเรื่องกับคนที่เป็นตัวจริงของท่าน หรือคนที่เป็นตัวจริงของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ หกโมงเย็นไปจนถึงก่อน หกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น ถ้าหากว่าตัวจริงของท่าน หรือว่าตัวจริงของอีกฝั่งหนึ่งจับได้ ก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นที่รู้กันไปทั่ว ทำให้ท่านได้รับความเสื่อมเสียค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงก่อนหกโมงเย็นท่านยังดวงแข็งอยู่นะคะ แต่ว่าความลับมันก็ไม่มีในโลกนะ หลังวันที่เจ็ดธันวาคม ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านจะมีโชคลาภการงานประสบความสำเร็จ ค้าขายอะไรก็ได้เงินได้ทอง มีคนมาเยี่ยมมีคนมาหาจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือว่ามีเอกสารที่ต้องเซ็นที่ต้องอ่านอยู่ตลอดค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางวันท่านจะได้รับลาภผลเกี่ยวกับการเงินหรืออย่างน้อยก็เกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางคืนท่านมีเกณฑ์จะได้เงินจากความเสียหายของผู้อื่น แต่ก็ขอฝากให้ชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดกลางคืนระมัดระวังในเรื่องการกินการอยู่ค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้กันนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าธันวาคม ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์จะได้เดินทางทางน้ำ หรือบางท่านมีเกณฑ์จะได้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะ นอกจากนี้ท่านก็จะได้เกี่ยวพันกับผู้คนจำนวนมาก มีวิถีชีวิตที่มีเกียรตินะคะ และผู้หญิงจะมีบทบาทกับชีวิตของท่านค่ะ วันที่หกและวันที่แปดธันวาคม ชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนจำนวนมากค่ะ เข้าไปเจอเจอใคร เข้าไปพูดคุยกับใครก็จะได้รับประโยชน์นะคะ แต่ว่าวันที่เก้ากับวันที่สิบอ่ะ สองวันนี้ อืม ผู้หญิงน่าจะทำให้ท่านเกิดความทุกข์ค่ะ และวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหาเงิน ซึ่งก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะคะ และให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวง ในช่วงนี้สัตว์ขอเชื้อเชิญท่านทำบุญเสริมดวงบูชาดาวศุกร์ค่ะ ท่านสามารถทำบุญด้วยการถวายเครื่องนุ่งห่มให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือบริจาคเสื้อผ้า บริจาคเสื้อกันหนาวให้กับผู้ที่ต้องการนะคะ และถ้าหากว่าท่านมีเสื้อผ้าเยอะมากเลย เสื้อผ้าเหลือใช้นะคะ แล้วท่านไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ใคร ท่านสามารถติดต่อมูลนิธิบ้านนกขมิ้นได้ค่ะ เขามีบริการมารับบริจาคเสื้อผ้าถึงที่บ้านเลยค่ะ และถ้าท่านสนใจอยากดูดวงส่วนตัว อยากดูฤกษ์ อยากเรียนโหราศาสตร์ อยากเรียนการวางฤกษ์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอเรียนเชิญท่านรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า และขอบุญบารมีของพระองค์ท่านปกปักรักษาให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง คิดและทำในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ